สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องกอยบ้านนา Channel เนาะค่ะมื้อนี้กอยบ้านนาได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณตาแซงเนาะค่ะเนาะกับคุณตาแซงกอยบ้านนาได้ยินว่าคุณตาแซงเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันว่ามีคนมา นั่งบอกเลขค่ะท่านผู้ชม คุยกันแต่ว่าก็เว้ากันเรื่องเลขเนาะค่ะท่านผู้ชมสิเป็นเลขตัวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะตอนนี้กอยบ้านนาก็อยู่หน้าบ้านของคุณตาแซงล่ะค่ะท่านผู้ชม ในขวดที่ผ่านมาคุณตาแซงเพิ่นว่าไก่มาฮ้องบอกเนาะค่ะท่านผู้ชม26 26ว่าซั่น ก็พลาดไปค่ะท่านผู้ชมไก่ก็ไก่อีสานเนาะค่ะท่านผู้ชมคันว่าฟังคักๆนี่ตาแซงเพิ่นว่าน่าสิเป็น06 06เพิ่นว่า แต่ว่ากอยบ้านนาก็เลยว่าโอ้คุณตาฟังผิดบ่เนาะหรือจั่งใดเนาะงวดนี้กอยบ้านนาก็เลยมาติดตามเพื่อที่สิให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มักกะจัดขัดกะบ่ว่ากันค่ะท่านผู้ชมขัดก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะค่ะเดี๋ยวตัวเลขสิเป็นตัวใดเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกัน กับตาแซงเนาะค่ะเนาะไปค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ตาแซงครับผมเนาะ
ะ
โอ้ยเสียดายได้เสียงไก่เพิ่นยังไปห้องสะหกตัวก็อยู่ว่า06 06ก็บ่จักยายแซงฟังบ่ดีบ่จัก
เรียกว่าผมก็ดี
นี่บ่ฮ้องแบบนี้เลยแม่นบ่นี่
เวลาไก่มันกระทาก
โอ
กระทากมันกระทากแล้วมันก็
้
บอกมันก็เราคือคนบอก
เว้าเป็นเสียงคนเลย
ตักตักตักสะหก
96 96
06 06มันสิว่า06ล่ะยายแซงฟังบ่ดี
<laughs> ฟังบ่ถูกแม่นบ่ตาแซงตาแซงฟังบ่ถูก
ยายแซงฟังบ่ดีที่น่ะหนูบ่ดีแล้ว มันว่า06 06ไปว่า26 26เอางวดนี้ฝันแล้วบ่ยายแซงมื้อนี้งวดนี้
ฝันว่า989ก็เรียกมันหันเขาหายมาเรียก6ตัว7ตัวตัวของเอาออก ก็คือ26คือเอามันเข้ากัน26มันมา ก็ถึง26ซัด26
เอามาแต่ไสเลขมาแต่ไส
เด็ก ผี เด็กผีทำเงินมันอยู่ใส่เขา ชื่อเจ้าของมันตัด70ออก
เลขผีหยังเกาะ
ตัด70บ่เอา
เลขผีหยังเกาะ
ตายพอไปพวกมันตื่นออกไปหา
ผีตายโหง
บ่ตายแล้วตายโยมต้นบุรี
โอ้ที่ว่ายายแซงเว้าสู่ฟังนั่นบ่ครับ
ที่ว่าบ้านทางข้างนั่นแม่นบ่โอ้จ้ะๆ
ว่า เพิ่นมาจังไดเพิ่นมาบอกโค้งสุดท้ายบ่
เป็นเงินเหรียญใบเศร้ามันปิวมาใส่
เงินใบซาว
ปิวมาซึ่งเงินปิวมาจากเขา มันถึง20 บาทว่า มาหา ว่ามึงตัวเนาะตัวได้กูตื่น02กับ26ก่อน
อืม
ว่ามันจบเด็กมันมี 26
เอา 70ก็มีบ่
26แล้วก็70
อืม
02วันนี้มี 02มันมีเด็ก2 3คู่
เลข
มัน70เอาแล้ว06บ่มีมีแต่26มันออกยัง02
อืม
02ของตัด02ตัว200บ่ออกเหมือนกัน ศูนย์ตัวเดียว
<laughs>
มันก็เบา
เกี่ยงตับเลยแม่นบ่
อย่างนี้เลย
เป็นหยังล่ะคือบ่เอา70นำ
ตัดออกก็ยังว่าบ่มัก้บ่มักเอามีเลยเจนมันตก
โอ ย ไปตัดตัวมันสิถูกตาแซง
มันตกหูเลยว่าตัวแมง
<chuckles>
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวว่ามันสิบ่ออก
เอาเว้าย้ายความให้ฟังแหน่งวดนี้ได้มาแต่ไสอิหยังก็ 969
อ่ะ เก่าๆอะไรยิ่งอยู่นอนอยู่เฮือนเนี่ยจังว่าเด้อ นี่เขาบอกกัน
ฝันบ่
989เลยเขาบอกเลยว่าเรื่อง989เฮ้ย 98 ฝัน
ฝันบ่ยายแซง
ก็นอนมาเลยเท้าบ่ายป้าแล้วเดียว
ฝัน
เด็กๆปานใดยายแซง
ว่ามันเลิกสมัครคนแล้วนอนหลับ นอนหลับจน ฝันไปเลยเราพวกเรา
เขาเถียงกันบ่
บอกเขาบอกกัน
คุยกันนี่คือเฮาหมู่เฮาคุยกันจังซี่แม่นบ่
ก็989เลย คือสองสามคนเนี่ยเขาบอก
ค่ะ 98
โอ้คือคนนั่งห้อมอ้อมล้อมวงกัน2-3คนคุยกัน
จำหมด แม่ แม่เฮ้ย ลุกขึ้นมาเขียนไว้ เขียนไว้เงื่อน
เอาเว้าผู้เดียวบ่มีผู้เดียวบ่เว้า
ผู้เดียวว่าแต่ว่าเมื่อเขา บอกรู้เจ้าเขาเลยหมอนี่บอกตัวเล็กนะ
ครับ
สองคนคุยกันอยู่แต่ว่าสองคนจำหมดเลย มึงอ่ะ
คล้ายๆว่าสองคนนี่คุยกันหมอสิบอกเลขก็เลยว่า อันอิหยังก็
จะมันถามเด็กกันไปเลยเหรอ
989 เด้อเพิ่นว่าบ่ แม่นๆบ่ตาแซง
ฮะ
อันสองคนนั่นกำลังคุยกันอยู่หมอสิบอกเลขก็เลยว่าอย่าลืม989เด้อจังซี่บ่
บ่ได้ว่าเริ่มนี่แต่ว่า989
อ๋อ
เว้าขึ้นมาซื่อๆนี่บ่คะ
บอกขึ้นมาทีนี้นะ
แต่ว่าสองคนนั้นก็คุยกันไปตามประสาเขา
บอกใช่ ว่าใช่หูเนี่ยมันได้ยินใช่หู
อืม แต่ว่าไก่บ่ฮ้อง
เลข
ไก่ห้องนี่แต่ว่ามันบ่ห้างหาย
บ่งวดนี้
ห้องโยก ไก่แม่นี่สำคัญขาดห้องอยู่เรื่อย
เอาห้องเป็นตัวใดบัดนี้
ห้องมันบอกไงว่า
บ่ทันบอก
เราฟังอยู่เขาก็พยายามฟังอยู่ มันก็ห้อง
ต้องฟังแยกแยะให้ออกภาษาไทยกับภาษาอีสานเด้อ <laughs>
โอ้ยมันห้องตั้งมือเราใกล้จน
ครับ
โอ้
ไอ้เขียดอย่างนั้นก็บอกเขียด 9 6 6 9ถ้าบอกตัวเดียวตัวเดียว6 9 6 9 6 9สามเทื่อเขาตีกันนอนอยู่นี่วันนี้
อืม
นอนปามนอนมันฝันอยู่นอนหัวนอนนอน
ห้อง69 69เครียดนั่นบ่
เขียด
อืม <chuckles>
รับกันเลยเนาะ บอกไม่อยากเขียดมาอยู่แล้วเห็นฝนมันตก ฝนตกมันห้อง
อ๋อ
ฝันเท่านั้นบ่พ่อว่าฝันต่ออีก
บ่
ฝันสั้นๆน่ะบ่
ฝันเด็กขึ้นบ้านนี่ละ
ฝันได้ตัวเลขแล้วก็ฟ้าวลุกขึ้นมาเขียนไว้เลย
ครับ
จดไว้เลย
โอ้
เขียนเลย
ตัวใดก่อนตาแซงเว้าใหม่แน่ตัวใดก่อน
989
989
989
นี่986ก็เป็นมันคือ ลงเอาแล้วกูมีเงิน กูมักเด็ก
989 986
กูแต่ของมักคือกันมันเงินมาอะไร
989
กูมีพ่อบาทมีเงินนอนไม่ได้กินหรอกยา
<laughs>
989 986เนาะยายแซงเนาะ
ชื่อ ยืมเพื่อมายืม
แม่นบ่ยายแซง
โอ้เงินแล้ว
989 986จังซี่เนาะครับผม
ครับครับ
เพราะว่า6กับ9 มันตัวเดียวกันเนาะ
เนื้อ 989 ก็งามเลย
งามเลขงามอยู่
แม่นบ่ อืม
อีกงามแล้วก็
ตื่นขึ้นปุ๊บเขียนไว้ปั๊บ โอ
ผม้เมื่อเขียนเลย
แต่ว่าอยู่บ้านบ่ได้อยู่นี่
อยู่ เฮือนหลังหมด อยู่นี่ก็นอนอยู่แต่ว่าอยู่นี่แล้วต้นบอกท้องหกนอนอยู่นี่
อืม อืม
นอนเฮือนไม่ใหญ่ มีนวด ไปนอนหลังฝันทับโดน
ตาแซงมันมีเฮือนหลายหลังแต่ตาแซง
เฮือนไม่ใหญ่
โอ
มาอยู่ไม่ให้อยู่มาตายนี่จ้ะ
้
ก็เลยมานอนเล่น
อืม
มานอนอยู่เป่าหัว ก็คือนอนเขาตามเขาสิมาจะทำงาน ไอ้อยู่ไกลไอ้อยู่โน่น ไอ้เที่ยวละไอ้ที่ไปอยู่เขื่อน
แต่ว่างวดนี้อันที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตอยู่ทางชลบุรีน่ะเพิ่นบ่ทันได้อันนี้
มันมี02 70 26ในครับ
โอ้มัน
มันยังอยู่26กับ02
เพราะว่า70ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วเรียนถามเมื่อ
ครับ
เมื่อหมดใช้02กับ26อีก เรามาลองยืมเงิน เอ้ยปากยืมเงินเขา200ดันร้อยหนึ่งให้หลอกหลอกแล้วเศร้า
<laughs>
ลูกเขาออกไปแล้วเพราะว่าเนาะ
<laughs> เออตามใหม่ตามใหม่
หลายเลย
เอานะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของตาแซงประจำของงวดวันที่16พฤศจิกายนพ.ศ.
ครับ
2565แต่ว่าตาแซงมักบอลเลขที่ว่ายังเหลือ26กับ02นั่น
ว่าสีน้ำอยู่ใน
โอ้สินำอยู่
20นี่ มันมีกันสิ
สินำอยู่
ตัว5 บาท 10 บาทก็คือไอ้ที่ไปแล้ว
ครับ
อืม
อ๋อก็มีเลขอยู่3จุดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็น989แต่ว่าหลายคนหลายท่านว่าเก้ากับ6ตัวเดียวกันเพิ่นว่ากันซื้อ989ก็อย่าลืมซื้อ986นำในเด้อเพิ่นว่าแต่ว่าท่านใดบ่มัก3ตัวก็ตัดเลนเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะส่วนตัวเลขที่ว่า อยู่บ้านของคนเสียชีวิตที่มาจากชลบุรีครับผมเพิ่น เก็บเงินได้เนาะตาแซงเนาะเงินใบ20เพิ่นว่า70มันออกไปแล้วเหลืออยู่26กับ02 เอาลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเที่ยงก็มาติดตามให้งวดก่อนนี่ตาแซงแล้วหูบ่ดีซื่อครับท่านผู้ชมตาแซงหูบ่ดีไก่สิฮ้อง 06 06กันล่ะตาแซงไว้ว่า26
มันหลายวะ โอ้ย
26เนาะ
บัดนี้เงี่ยงหูฟังดีๆเด้อ ตั้งคักๆเลย
นอนแข้งนอนหงายนอนมาได้
อืม
นอนหงาย นอน
บัดได้แท้มันละว่า06 06
เอานะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกับแอดมินของเฮาเดี๋ยวเขียนใส่สมุดให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอหรือว่าจดไว้เบิ่งเนาะครับผมเนาะ อันก่อนเฮาจะไปเฮาก็ขอบคุณตาแซงครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ที่แบ่ง
ะ
ะ
ปันตัวเลขให้พี่ให้น้องได้เป็นแนวทาง อันนี้ไผมักก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับบ่มักก็อย่าว่ากันครับท่านผู้ชมก็ให้แค่เป็นแนวทาง
อ่า เกิด แค่นั้น
ตาแซงเพิ่นมีความฝันมีความ อันสัมผัสที่เพิ่นได้เพิ่นก็อยากแบ่งปันไผมักก็ค่อยเอาครับผมบ่มักให้ผ่านไปเลยเนาะครับผมเนาะ
บ่มักก็บ่ต้องซื้อ
ไปครับไปเบิ่งตัวเลขพร้อมๆกันเลยครับผม
แล้วแต่ มักเบิดคนมักเล่นเด้ซื้อเบิด
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สิมาสรุปตัวเลขของคุณตาแซงเนาะค่ะเนาะเลข3ตัวค่ะท่านผู้ชม989 986เนาะค่ะเนาะเลข2ตัวก็สิมี02 26ค่ะท่านผู้ชม เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้กอยบ้านนา Channel ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กอยบ้านนานำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ